ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับอ่ะนะครับคลิปนี้เนาะนะครับก็มีอ่ารถมานำเสนอนะครับก็เป็นรถเก่านี่แหละนะครับแต่เขาเอามาแต่งเนาะนะครับเอามาแต่งแบบแต่งมันงามขึ้นนะครับก็เลยเอามานำเสนอนะครับอ่ะเป็นเทรลเลอร์เนาะนี่เป็นเทรลเลอร์เป็นเทรลเลอร์กับแมคโครนะครับหลายคนคงเคยเห็นแล้วล่ะแต่ว่าก็เอามาแต่งเพิ่มนี่นะครับแบบนี้เลยแต่งเพิ่มยังนะครับนี่คือว่าติดบังฝุ่นนี่เห็นเนาะอ่าติดบังฝุ่นแล้วก็ใส่เสาธงแล้วก็ใส่กระจกเนาะก็ใส่สามอย่างนี่ละครับถามว่าใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวใส่หยังรถได้นะครับ แต่เราต้องตัดตรงนี้ออกนะตัดออกนะครับฝั่งฝุ่นก็ต้องตัดออกนะครับอืมตัดออก แต่คันบ่ตัดก็เอาปอนลงปอนนั่นปอนนี่ก็ได้เนาะนี่เอามานำเสนอซื่อๆนะครับแมคโครกับประมาณนี้นะครับนี่เนาะยกอ่ายกขึ้นยกลงนะครับอ่าแบบนี้หมุนเออนะครับ ตรงนี้ต้องตัดแบบตัวแก๊ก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 มันออกนะครับ ตัวหมุนมันมันหนามคสิหมุนได้นิ่งนะครับนี่เนาะนะครับล้อกับเป็นล้อนี่ละเออนี่นะครับล้อเป็นล้อแบบนี้เนาะผมก็เคยรีวิวไปแล้วล่ะเนาะสำหรับรถเดิมๆเนาะอ่ะคลิปนี้ก็เลยแบบมารีวิวแบบแต่งเนาะนี่แบบแบบแต่งใส่บังฟอกบังฝุ่นแบบนี้เลยอ่านะครับถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ราคากะสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทุกราคาคือรวมส่งเนาะสามร้อยห้าสิบบาทจ่ายเทีเดียวครบเลยนะครับบ่มีเอาค่าส่งค่านั้นค่านี้อีกเนาะถามว่าเดิมๆมีบ่เดิมๆก็มีนี่นะครับเดิมๆกับตัวนี้ละนะครับให้เทียบกันเลยนะครับ ว่าแบบได้สวย แล้วแต่ใครจะเลือกเนาะนี่นะครับ จัดส่งจัดยังได้นะครับผมเออนะครับแบบนี้เลยนะครับเออเทเลอร์นี่ละนี่นะครับ แบบนี้เนาะนะครับอาถามว่าราคานะครับ เดิมนะครับ เดิมนี่ขายอยู่สองร้อยแปดสิบนะครับรวมส่งนะครับอ่ะส่วนแต่งนะครับสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งคือกันนะครับ แบบนี้ละนี่เออใส่บังฟอกบังฝุ่นยังเนาะแต่บังฝุ่นเนี่ยเอากาวฮ้อนติดพลาสติกบ่ค่อยอยู่เนาะมันอาจสิหลุดแน่กะพยายามมีกาวไว้นะครับ มีกาวไว้แต่ต้องถ้าติดเนาะนะครับเล่นรถแบบนี้ต้องมีกาวเด้เออนะครับมีกาวฮ้อนกาวหยังเนาะก็โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะนะครับแต่งกับสามร้อยห้าสิบนะครับเดิมๆก็สองร้อยแปดสิบนะครับอ่ะใครสนใจก็ทักมาได้นะครับในเพจเนาะนะครับผม